อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ คณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่มสอง บทที่ แปด การบอกตำแหน่งและอันดับที่ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของสสวทนะคะ อยู่ในหน้าที่สองค่ะ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง นี้นะคะ จะเป็นการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของเด็กทั้งหมด หก คนนะคะ ที่ยืนเรียงกันค่ะ แล้วเราก็จะมาเขียนชื่อของเด็กนักเรียนลงไปนะคะว่าใครอยู่ในตำแหน่งไหนค่ะ โดยจะใช้ข้อมูลในข้อที่หนึ่งค่ะ เติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนดและเติมคำตอบ ออมยืนอยู่ข้างขวาของมะลิ อ่ะ อันนี้คือมะลินะคะ ข้างขวาของมะลิก็คือในตำแหน่งบริเวณนี้นั่นเองค่ะ เราก็เขียนชื่อของออมลงไปเลยค่ะ ต่อไปป่านยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลิ ป่านยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลิ อ่ะ มะลิอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ป่านยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลิ แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้นะคะ คือเป็นตำแหน่งของแพรค่ะ อ่ะ จากนั้น ป่านยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลิ แสดงว่าตำแหน่งที่สองตรงนี้เป็นตำแหน่งของป่านนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เนยอยู่ระหว่างออมกับตาล เนยอยู่ระหว่างออมกับตาล ออมอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมคะ แสดงว่าตาลเป็นคนสุดท้าย ในตำแหน่งสุดท้ายเลยค่ะ และเนยอยู่ระหว่างออมกับตาล แสดงว่าเนยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตำแหน่งของเด็กผู้หญิงที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะ จากนั้นเรามาเติมข้อความกันเลยค่ะ ใครยืนอยู่ข้างขวาของเนย อ่ะ นี้เนยนะคะ ยืนอยู่ข้างขวาของเนยก็คือในฝั่งขวาฝั่งนี้ก็คือตาลนั่นเองค่ะ เราก็จะเขียนชื่อของตาลลงไปนะคะ จากนั้นข้อที่สอง ใครยืนอยู่ข้างซ้ายของเนย อ่ะ เนยอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างซ้ายของเนยก็คือออมนั่นเองค่ะ ต่อไป ใครยืนอยู่ระหว่างมะลิกับเนย มะลิกับเนย ใครยืนอยู่ระหว่างมะลิกับเนยก็คือใครคะ ออมนั่นเองค่ะ ก็เขียนชื่อออมลงไปค่ะ ต่อไป ใครยืนอยู่ระหว่างแพรกับออม แพรกับออม ใครยืนอยู่ระหว่างแพรกับออมก็คือป่านกับมะลินั่นเองค่ะ ก็เขียนชื่อไปเลยค่ะ ต่อไปใครยืนอยู่ระหว่างมะลิกับตาล มะลิกับตาล คนที่อยู่ระหว่างมะลิกับตาลก็คือออมกับเนยนั่นเองค่ะ ก็เขียนชื่อออมกับเนยลงไปเลยค่ะ ไปกันในหน้าถัดไปค่ะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นการบอกตำแหน่งเหมือนกันนะคะ เป็นกองเชียร์สีฟ้าค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆนักเรียนยืนอยู่หลายคนนะคะ อ่ะ ทีนี้เขาก็ให้เราเติมชื่อเพื่อนๆนักเรียนแต่ละคนลงไปเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูในข้อความแรกเลยค่ะ พลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูน คนนี้คือปูนนะคะ พลอยอยู่ซ้ายของปูน ก็เราต้องเติมพลอยลงไปในตำแหน่งนี้ค่ะ ต่อไปก้ามอยู่ข้างหลังของปูน ก้ามอยู่ข้างหลังของปูน แสดงว่าก้ามอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ เติมลงไปได้เลย ต่อไป ออมสินนั่งอยู่ข้างหน้าของปูน แสดงว่าคนนี้คือออมสินนั่นเองค่ะ เราก็เติมชื่อลงไปเลย ต่อไป อ้อนนั่งอยู่ข้างขวาของเข้ม อ้อนนั่งอยู่ข้างขวาของเข้ม ก็คือคนนี้คืออ้อนนั่นเอง คำว่าข้างขวาของเข้ม แต่ว่าถ้าเป็นตัวเรามองเข้าไปก็จะเป็นตรงข้ามกันนะคะ ก็คือจะอยู่ในข้างซ้ายนั่นเอง ถ้ามองในลักษณะที่เรามองไปนะคะ แต่ถ้ามองในมุมมองของเข้มเนี่ย ก็คือจะอยู่ในข้างขวาของเข้มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านนั่งอยู่ระหว่างเข้มกับป๊อป อ่านนั่งอยู่ระหว่างเข้มกับป๊อป อันนี้เข้ม อันนี้ป๊อป อ่านนั่งอยู่ระหว่างเข้มกับป๊อป แปลว่าคนนี้ชื่ออั๋นนั่นเองค่ะ เราก็เติมลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ แหวนนั่งอยู่ระหว่างก้ามกับป๊อป แหวนนั่งอยู่ระหว่างก้ามกับป๊อป อ่ะ ก้ามกับป๊อปอยู่ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของแหวนนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูด้านล่างนะคะ ใครนั่งอยู่ข้างขวาของอั๋น อ่ะ เราก็ไปดูค่ะ คนนี้คืออั๋นใช่ไหมคะ นั่งอยู่ข้างขวาของอั๋น ก็คือข้างข้างซ้ายในมุมของเรา ก็คือพลอยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ใครนั่งอยู่ข้างหลังของพลอย อ่ะ เราก็ไปดูพลอยค่ะ พลอยคือคนนี้ค่ะ ใครนั่งอยู่ข้างหลังพลอยคะ แหวนนั่นเอง เราก็เติมชื่อแหวนลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ใครนั่งอยู่ระหว่างออมสินกับเข้ม ออมสินกับเข้มนะคะ คนนี้ออมสิน คนนี้เข้มค่ะ คนนั้นก็คืออ้อนนั่นเองค่ะ เราก็เขียนชื่ออ้อนลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูกันในหน้าถัดไปค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์กีฬานะคะ เด็กดีใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วช่วยเก็บเข้าที่เดิมด้วยนะคะ อ่ะ เราก็มาดูกันค่ะ ว่าเราจะเก็บอุปกรณ์ในช่องไหนบ้างนะคะ ก็จะมีชั้นบน ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นล่าง ชั้นบนก็จะมีตู้หมายเลข หนึ่ง สอง สาม ชั้นกลาง สี่ ห้า หก และชั้นล่าง เจ็ด แปด เก้า ค่ะ อ่ะ ทีนี้ มาดูค่ะ ลูกกอล์ฟเก็บลิ้นชักชั้นล่างขวา คือลิ้นชักหมายเลขอะไร ข้างล่างขวานะคะ ชั้นล่างขวาสุดก็คือหมายเลข เก้า นั่นเอง ต่อไป ลูกเทนนิสเก็บลิ้นชักชั้นบนข้างซ้าย คือหมายเลขอะไร ชั้นบนข้างซ้าย คือหมายเลข หนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกปิงปองเก็บลิ้นชักกลางตรงกลาง ชั้นกลางตรงกลาง เรามาดูชั้นกลางค่ะ และตรงกลางคือหมายเลขอะไรคะ หมายเลขห้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกแบดมินตัน เก็บลิ้นชักบนตรงกลาง คือลิ้นชักหมายเลข ชั้นบนตรงกลาง ก็คือหมายเลข สอง นั่นเองค่ะ ต่อไป ลูกตะกร้อเก็บลิ้นชัก ชั้นล่างข้างซ้าย คือลิ้นชักหมายเลขอะไร ข้างล่างข้างซ้าย ชั้นล่างฝั่งซ้าย คือหมายเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง เป็นการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ